มึงตายเนี่ย โอ้โห นับด้วยดิบอกนับด้วยดินับด้วยดิ
เดี๋ยวดิใจเย็น
โอ้ยหมดแรงเลยอ่ะ
ไม่ทันไม่ทันโอ๊ตอีกรอบเอาใหม่
ไข่บวมมันไม่เหี้ย
โอ๊ตจับไม่ทันแล้วก็ที
เฮ้ยสองมือเลยสองมือเลยสองมือเลย
จับเลย
เอ๊ะโอ๊ยโอ๊ตสองมือเดียว เอาไอ้ ไอ้แตก
สองมือดิเฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ย
รักใคร มันแตก
สั่นเลยสั่น
รักใคร
ไม่ไหนไม่เสียวอ่ะ
ดูหน้าไปดิ
หน้าเสียว ไอ้หน้าเสียว ไม่แล้วไม่แล้ว
นะดูหน้าดูหน้า
ไหวเปล่า
สู้ต่ออีกสามรอบหนึ่งนาทีแล้วหนึ่งนาที
สามรอบเลยสามรอบสามรอบ
เลยหนึ่งนาทีรอบครบแล้ว
เออไม่มีใครเล่นหรอก
เอาเปล่าใครเล่นอะไรก๊อปไปเอาไปเอามา อ่า
เฮ้ยเช็คเงินสดเฮ้ย
โอ้โหมีการตบตูดกลัวโชว์อีก
โอ้เช็คเงินสด
ตัวนี้ผมให้สิบห้าวินะ
อาจารย์ ผมห้าวิครับ
นี่ถ่ายถ่ายถ่ายตอนขึ้นด้วย
เสียงหายใจใจฟังเสียงหายใจเลย
เช็คเงินสดครับ
รถจะมา
ห้าวิเอา ห้าวิห้าวิเนี่ยเฮ้ยไม่ถึงไม่ถึงห้าวิหรอกมั้งถึงไหม
มึงว่ามันจะ
เฮ้ยรู้ถูกพี่กูดิวะ
เฮ้ยไม่ถึงห้าวิหรอกเนี่ยไอเนี่ย
ถ้าล่วงคิดถึงเจ๊เอาไว้
เอาเมาส์ไหนเนี่ย
ก๊อฟเฮ้ยขาสั้นอาจารย์น่าจะอยู่ได้
จบเลย
ไปเอง ลงนะลง
เออ
ขอจะหนักครับจะหนักเลยรอบท้าย
บ้าวะเนี่ย
เฮ้ยไม่บ้าแล้ว
กำลังปรับอยู่ปรับสูงสุดแล้ว แล้วปรับ
เฮ้ยสูงสุดเลยมึงนี้
ตายตาย น่าจะเอาไอ้ชายสมมุติเหรอ
ไอ้ชายขึ้นไปคู่กันนี้
ตายแน่มึงนี้
ก่อนเอวไง
กูข้างหน้าเลยหน่อย ใจนั่งหัว
จอยจับโบได้จอย
หายใจไม่สะดวก อ้าวหลุด
ตาย
โอ้
ปีนี้มึงไม่รอดแน่มึง
อย่าตกอย่าตก
ทางนี้ดีกว่าทางนี้ดีกว่า
ไอ้จอยมันมีหน้าตาเหมือนไอ้จอยไอ้ใส่หน้าเสีย
ไอ้จ่อยไอ้จ่อย ครบนาทียังวะ